สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ ชุดยกหัวมันนะครับ อันนี้ประสงค์นะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันหนึ่งคันนะครับ อยู่ที่อำเภอคูเมืองนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ก็เป็นฟอร์ดนะครับ 6,600นะครับฟอร์ด เป็นฟอร์ดนะครับ นี่ครับ นี่ครับออก มาคันเดียวนะครับ มาหอดกับขนของลงเลย เตรียมตัวทำงานเลยนะครับ พี่น้อง มาหอดเท่ากับ ฝ่าวเฮ็ดนะครับ เพื่อให้ ทันกับการได้ใช้งานของลูกค้านะครับ ผู้ที่สั่งไว้นะครับอีกบ่โดนนะครับ เด้อรออดใจรอสักครู่อีกบ่โดนนะครับ ได้แท้แน่นอนนะครับ เอาไปส่งให้ทุกหม่องทุก คันแหละครับ นะครับ ผู้ใดที่สั่งไว้ก็ใจเย็นๆนะครับ เด้อ ครับได้ใช้แน่นอนนะครับ นี่ครับมาก็ เตรียมตัวติดตั้งนะครับถ้าติดตามชมเบิ่งพี่น้องออกมา เป็นจั่งใดนะครับ สวยงามส่ำใดนะครับ ถ้าติดตามเบิ่งนะครับ เด้อ ครับหลังจากที่เฮานะครับ ติดตั้งนะครับเสสับเรียบร้อยคือเก่าแหละครับพี่น้อง ก็สิมาลอง test ให้เบิ่งนะครับ นี่เป็นฟอร์ดนะครับ อันนี้เป็น ระบบเดิมนะพี่น้องเด้อเพราะว่า ตอนแรกที่เฮ็ดเป็นแยกระบบนะครับ มันเฮ็ดบ่ได้นะครับ ก็เลยได้เป็นระบบเดิมนะครับ เพราะว่าฟอร์ดบางรุ่นมันก็แยกได้นะครับ บางรุ่นก็แยกบ่ได้นะครับ มันอยู่ที่ ไอ้ระบบ control ของตัวมากับรถนะครับ นี่ครับ มาลองดูนะครับ นี่ครับ ยกสูงนะครับ อันนี้เพิ่นเอา กระบอกไม้นะครับ สั่งจากกระบอกจากเฮานะครับ แม่นเอากระบอกจากตัวรถนะครับ ของตัวรถอยู่คือเก่านะครับ กระบอกนะครับ เพิ่นเอากระบอกใหม่เลยนะเพราะว่าเพิ่นย้านกระบอกเก่ามันรั่วมันซึมนะครับ เพิ่นก็เลยตั้งกระบอกใหม่นำเฮานะครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ สวยๆเหมือนเดิมนะครับ ความสวย คงที่นะครับความแข็งแรงก็คงทนนะครับนี่ครับมาตรฐานนะครับ ความแข็งแรงความสวยงามนะครับ ของอู่ไพฑูรย์เขา เป็นมาตรฐานเดียวกันหมดเลยนะครับ เหล็ก รางน้ำทั้งคันนะครับ สุดยอด นะครับ ความแข็งแรงแบบ นี่แหละครับความสวยงามแบบพร้อมกันนะครับ นี่นะครับ ยกสูงๆนะครับ
ฮอดบ่ละ10โล
ครับ ผู้ใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่ครับอยู่ที่อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่นะครับ ครับยกสูงนะครับ เลยลงรถนะครับ ลงรถสูงๆนะครับ จอด10ล้อได้นะครับ ยกใส่10ล้อได้สบายนะครับ นี่แหละ รอบนี้มาหนึ่งคันนะครับ แต่เมื่อวานสามคัน ทั้งเพชรบูรณ์นะครับสองคัน แล้วก็ชัยภูมิคันหนึ่งนะครับ มื้อนี้มาเป็นฟอร์ดนะครับ อันนี้เพิ่นก็รับซื้อยางนะครับ รีดยางนำพี่น้อง เพิ่นรีดมาตากนะครับ ยางพารานะครับ เพิ่นรับซื้อยางนะครับ นี่เพิ่นก็สิมายกยางละมั้งครับนี่ ยกยางยกมันนะครับ นะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เด้อครับเด้อ แล้วเสร็จจากนี้เราก็จะขึ้นทางปราจีนนะครับ ปราจีนหกคันรวดนะครับ ถ้าติดตามเบิ่งนะครับเด้อ นะครับ แล้วจากปราจีนเราจะไปสายใดก็ถ้าเบิ่งพี่น้อง เพราะว่างานเรานี่หลายอีหลีนะครับ นี่ครับ ฝากติดตามนะครับเด้อ ผู้ใดสิสั่งก็ฟ้าวสั่งนะครับ เพื่อได้ไวนะครับ เราขึ้นไปสายทางใดนะครับ พี่น้องอยู่ทางนั้นก็สิได้ไปพร้อมนะครับ ถ้าสั่งไว้นะครับ อาจจะได้ไวนะครับ เพราะว่าถ้าสั่งช่วงนี้นะครับ ก็ไปตามคิวคือกันนะครับ เดือนหนึ่ง 2 เดือนนะครับ ตอนนี้คิวก็ฮอดมกรากุมภาแล้วนะครับ คิวงานเราเป็นร้อยๆคันนะครับ ตอนนี้ที่จะเตรียมส่งนะครับ เฮ็ดส่งลูกพี่น้องที่สั่งไว้นะครับ นะครับ ฝากติดตามนำเด้อครับเด้อ